นิยายอิงประวัติศาสตร์ เรื่อง นครแลลับ ตอน ราชองครักษ์ ผลงานเขียนของชัดพิสิทธิ์ พงษ์สุวรรณ บทที่ สี่สิบสี่ ค่ายปากน้ำโยธกา ท่านพ่อ ท่านหญิงอุทานขึ้น หลังจากฝันถึงกรมหมื่นเทพพิพิธพระบิดา ท่านหญิง ท่านหญิง เสียงพี่อุบลตะโกนเข้ามา เพราะตกใจในคำอุทานจากความฝันของท่านหญิง ท่านหญิงลุกขึ้นไปเปิดประตูให้กับพี่อุบล พี่อุบลเข้ามาแล้ว นั่งคุยกันถึงความฝัน หญิงฝันเห็นท่านพ่อ ในความฝัน ท่านพ่อบอกว่าอีกไม่นานจะมีคนมารับหญิงออกไปจากนครแลลับนี้ ให้หญิงเตรียมตัวให้พร้อม และให้นำตำราในห้องลับนั้นไปด้วย ปกติท่านพ่อมีสมาธิสูง สิ่งที่หญิงฝันคงเป็นความจริงเป็นแน่ พรุ่งนี้พี่อุบลช่วยหญิงเก็บตำราในห้องนั้นตามความฝันนะคะ เพคะ พี่อุบลรับคำสั่ง พี่อุบลว่าท่านหญิงบรรทมต่อเถอะเพคะ วันนี้ก็อ่านหนังสือมาทั้งวันแล้ว พี่อุบลพูดด้วยความเป็นห่วง ค่ะ เดี๋ยวหญิงจะนอนแล้ว พี่อุบลก็ไปนอนเถอะค่ะ พูดจบ ท่านหญิงเดินไปส่งพี่อุบลที่หน้าห้องนอน แล้วกลับมานั่งมองดวงดาวบนท้องฟ้าอย่างใจลอย ป่านนี้ท่านพ่อจะเป็นอย่างไรบ้างนะ หลังจากได้ตัวทออูมาแล้ว นายกองหนุ่มก็ให้คนภายในกองอาสาข่าวนั้นมาเรียนวิชาเลี้ยงนกพิราบ เพื่อใช้ส่งข่าวภายในกองทัพ โดยวันแรกที่เรียนนั้น นายกองหนุ่มนำดอกไม้ธูปเทียน และนำทหารในสังกัดทุกคนมาไหว้นายทออูเป็นอาจารย์ ซึ่งนี่เองเป็นอุปนิสัยของศิษย์ที่ดี นายทออูเมื่อเห็นนายกองหนุ่มกับทหารในสังกัด ยกดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ตน ก็ดีใจจนน้ำตาไหล และคิดในใจว่า เราจะสอนลูกศิษย์เราทั้งหลายเหล่านี้อย่างไม่ปิดบังความรู้เลย นายทออูสอนการใช้นกพิราบในการสื่อสารกับกองอาสานั้น จนหมดสิ้นความรู้ และมอบนกพิราบให้นายกองหนุ่มสองตัว หลังจากนั้น นายทออูจึงขอกลับไปยังเมืองปราจีนบุรี ศิษย์ในกองอาสาทุกคนต่างอยากให้ท่านอาจารย์ทออูอยู่ที่ค่ายกับพวกตน แต่นายทออูให้เหตุผลว่า ครอบครัวของตนอยู่ที่เมืองปราจีนบุรี ตนจึงต้องกลับไปยังเมืองปราจีนบุรี ถ้าพวกศิษย์อยากได้ข่าวค่ายปราจีนบุรี ก็จงใช้นกพิราบทั้งสองตัวติดต่อกับตนได้เสมอ แล้วนายทออูก็ขึ้นม้ากลับเมืองปราจีนบุรี โดยมีคนในกองอาสาทั้งหมดออกมาส่งที่ประตูกำแพงทางทิศใต้ ในขณะนั้นพวกพม่ายังไม่ได้ตั้งค่ายล้อมพระนคร การเดินทางไปตามหัวเมืองตะวันออกยังพอทำได้อยู่ เราตัดสินใจดีแล้ว นี่เป็นสิ่งที่เรายังพอจะทำได้ในขณะนี้ กรมหมื่นเทพพิพิธพี่ยาเธอ ตรัสกับพันบุตรพันเลือง เราจะไปตั้งค่ายที่ปากน้ำโยธกา แล้วคอยดูแลการลำเลียงเสบียงอาหาร เข้าไปส่งยังภายในพระนคร ท่านเจ้าคุณ ข้าวสารที่รวบรวมได้ในยุ้งฉางเรา มีมากน้อยเพียงใด จงแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนแรก เก็บไว้ยามใช้กินกันภายในค่าย ส่วนที่สอง เก็บไว้ให้ทหารกองหน้าที่ตั้งค่ายที่ปากน้ำโยธกา ส่วนที่สาม ให้นำใส่เรือส่งเข้าไปยังภายในพระนคร ท่านช่วยเป็นธุระให้กรมการที่ไว้ใจได้ในพระนครออกมารับด้วย พะยะค่ะ กระหม่อมคิดว่าคนที่เหมาะสมกับการนี้มากที่สุดคือพระยาพระคลัง เพราะพระยาพระคลังมีความจงรักภักดีต่อบ้านเมืองมาก พระยารัตนาธิเบศรทูล นายทหารอาวุโสที่อยู่ข้างกายกรมหมื่นเทพพิพิธ ก็คือพระยารัตนาธิเบศรนี่เอง หลังจากไปช่วยชาวบ้านบางระจันหล่อปืนใหญ่แล้ว ก็ไม่คิดเข้ากรุง พาทหารในสังกัดเดินทางมายังหัวเมืองตะวันออก เพื่อมาเข้ากับกรมหมื่นเทพพิพิธ เพราะในครั้งอดีตเคยสนิทสนมกันมาแต่ก่อน พันบุตร พันเลือง พวกเจ้านำทหารสามพันภายในค่าย ออกไปตั้งค่ายที่ปากน้ำโยธกา แล้วหาเรือเร็วยี่สิบลำ คอยคุ้มกันเสบียงอาหาร ที่จะออกจากค่ายนี้ไปยังพระนคร ตั้งกองลาดตระเวนตลอดเส้นทาง เราต้องการให้เสบียงอาหารไปส่งในกรุงให้ได้อย่างปลอดภัย พระองค์ ถ้าทำอย่างนั้น ภายในค่ายนี้จะมีทหารที่คอยรักษาค่ายไม่ถึงสามร้อยนายนะพะยะค่ะ พันเลืองทักขึ้นด้วยความเป็นห่วง เรารู้ดี แต่ในเวลานี้ สิ่งสำคัญคือราษฎร ภายในกำแพงสูงนั่น ถ้าเรา ไม่สนใจราษฎรแล้ว เรา จะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ กรมหมื่นเทพพิพิธตรัสขึ้น พันทิพย์ กับพันเลือง เข้าใจดีว่า นายเหนือหัวของตน เป็นบุคคลเช่นไร พะยะค่ะ พันบุตรพันเลืองรับคำสั่ง พญารัตนาธิเบศร ท่าน กับกรมการเมืองปราจีนบุรี กับกรมการเมืองระยอง จงไปเร่งให้ชาวบ้าน เกี่ยวข้าวในที่ดอนทั้งหมด เราต้องการเสบียงอาหารให้มากที่สุด ก่อนน้ำจะมา รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ เมื่อสั่งการเสร็จแล้ว ขุนนางต่างๆ ก็กราบบังคมลา ไปทำหน้าที่ของตน หลังจากนั้น กรมหมื่นเทพพิพิธ ก็เข้าห้องพัก มานั่งสมาธิภายในห้องพัก ที่มีพระพุทธรูปสีทององค์หนึ่ง ซึ่งเป็นองค์เดียว กับที่ปรากฏในถ้ำเมืองเพชรบุรี ประดิษฐานอยู่ เหนือแท่นสูงกลางห้อง ค่ายปากน้ำโยธกาแล้วเสร็จ ภายในเจ็ดวัน ภายใน มีทหารอยู่สามพันนาย พันบุตรพันเลือง ได้แบ่งกำลังออกเป็นกองต่างๆ ให้ออกรักษาเส้นทางน้ำเป็นระยะ จนถึง ปากน้ำเจ้าพระยา เมื่อได้ข่าวว่า ปากน้ำโยธกาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางค่ายใหญ่ ที่เมืองปราจีนบุรี ก็ดำเนินการตามแผน นำข้าวสาร ลงเรือ จัดเป็นขบวน ล่องไปตามแม่น้ำ ไปทางปากน้ำโยธกา ทหารในค่ายปากน้ำโยธกา รักษาทางลำเลียงอย่างเข้มแข็ง สามารถส่งเรือลำเลียงข้าวสาร ไปจนถึงปากน้ำเจ้าพระยา ได้อย่างปลอดภัย ทหารของพระยาพระคลัง ที่นำกำลังลงมารับเรือลำเลียง ก็สามารถ นำเรือเข้าสู่ท่าพระนครได้สำเร็จ ด้วยเป็นเพราะเหตุนี้ ความอดอยาก ภายในพระนคร จึงบรรเทาไปได้ระยะหนึ่ง ข่าวการส่งเสบียง ได้สำเร็จ เป็นที่ทราบกันทั่วพระนคร ทำให้ คนในพระนคร ต่างมีกำลังใจขึ้นมาก พวกโจรขโมย ก็ลดลง เพราะทุกคน ต่างมีอาหารกินกัน ไม่อดอยากเหมือนเมื่อก่อน ทหารในพระนคร ก็มีขวัญกำลังใจ ที่จะปกป้องพระนครมากขึ้น การที่ กรมหมื่นเทพพิพิธพี่ยาเธอ ตัดสินใจทำการครั้งนี้ เป็นผลดีหลายประการนัก ข้าวสารภายในพระนครมีมากขึ้น ชาวบ้าน และทหารเอง เมื่อกินอิ่ม ก็มีกำลังใจมากขึ้น นับว่าการตัดสินใจของกรมหมื่นเทพพิพิธพี่ยาเธอนั้น ช่างวิเศษจริง พระยาตากสิน นั่งปรึกษากับนายทหารต่างๆ ภายในค่ายวัดเกาะแก้ว มีข่าวจากภายในค่ายปราจีนบุรีอีกว่า ตอนนี้ ภายในเขตหัวเมืองตะวันออกนั้น กำลังรวบรวมเสบียงต่างๆ จากภายในหัวเมืองเอง และจากพ่อค้าเรือสำเภาต่างชาติ ที่สามารถหาได้ จัดส่งเป็นเสบียง เข้ามายังพระนครอีกครั้งหนึ่งขอรับ นายกองหนุ่มรายงาน เพราะตั้งแต่มีนกพิราบสื่อสาร ก็สามารถติดต่อกับค่ายเมืองปราจีนบุรีได้สะดวกมากขึ้น แต่พ่อนั้น หวั่นใจเหลือเกิน ถ้าข่าวนี้ รู้ไปถึงพวกพม่าแล้ว พวกมัน คงจะตั้งด่านสกัด หรือไม่ พวกมัน จะบุกตีค่ายปากน้ำโยธกา ถ้าเป็นดังที่พ่อคาดไว้ ข้าศึก อาจบุกตี ไปจนถึงหัวเมืองตะวันออกได้ พญาตากสินหวั่นใจ ว่าขอบเขตของสงคราม จะขยายตัว ไปจนถึงหัวเมืองตะวันออก เมื่อถึงตอนนั้นจริงๆ ที่ปลอดภัย จะลดน้อยลง ชาวสยาม จะเดือดร้อนมากขึ้น แต่ถึงอย่างไรเสีย ชาวสยาม ภายในกำแพงทุกคน ก็เป็นหนี้บุญคุณ กรมหมื่นเทพพิพิธ หาที่สุดมิได้ นี่สินะ คือหน้าที่ ของผู้ที่เกิดภายใต้เศวตฉัตรอย่างแท้จริง พญาตากสินกล่าวสรรเสริญการตัดสินใจของกรมหมื่นเทพพิพิธพี่ยาเธอ ในค่ำวันนั้นเอง ขณะที่ พญาตากสิน กำลังคิดแผนการสงครามอยู่ ภายในที่พัก เกิดมีเงาชายรูปร่างสูงใหญ่ ปรากฏอยู่ที่ ด้านหน้าประตูทางเข้า ผู้ใดกัน พญาตากสินตะโกนถาม แต่ในใจกลับไม่รู้สึกว่า คนผู้นี้ จะมาด้วยประสงค์ร้ายแต่อย่างใด คนทั่วไป เรียกเราว่า กรมหมื่นเทพพิพิธ เธอ จะเรียกเราว่า องค์เจ้าแขกก็ได้ ที่เรามาในวันนี้ จะมาสนทนากับเธอสักนิด เธอกับเรา คงรู้ดีว่า เราทั้งสอง ต่างมีสถานะที่เหมือนกัน เมื่อพูดมาถึงตรงนี้ พญาตากสิน ก็รู้สึกปิติใจ อย่างบอกไม่ถูก เหมือนว่า กำลังสนทนา กับญาติผู้ใหญ่ ที่ห่างหายกันไปแสนนาน เราจะเตือนเธอว่า บัดนี้ ดวงเมืองกรุงศรีอยุธยา ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ทั้งนี้ ก็เป็นไปตามกฎไตรลักษณ์ เมื่อทุกอย่างมีเกิด สิ่งนั้น ย่อมมีวันดับเป็นธรรมดา เรา อยากให้เธอ จงคิดอ่าน หาทางออกจากเหตุการณ์นี้ ด้วยสติปัญญา หน้าที่ของเธอกับเรานั้น ไม่ได้แตกต่างกัน แต่บุญวาสนาของเธอนั้น เกิดมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรามากนัก จงจำไว้ว่า พระพุทธศาสนากับประเทศชาตินั้น เป็นของคู่กัน ถ้าพระพุทธศาสนาไม่มีแล้ว ชาติสยามนั้นก็จะมลายหายสูญไปด้วย เมื่อถึงเวลานั้น เธอจงรักษาทั้งพระพุทธศาสนากับชาติไปพร้อมๆกันเถิด เรามาเพื่อบอกเธอเพียงเท่านี้ล่ะ ในการเบื้องหน้าต่อไป เธอจงรักษาตัวเองให้ดี เพราะชาวสยามทั้งผอง ต่างต้องพึ่งเธอแล้ว เมื่อการสนทนามาถึงตรงนี้ ร่างสูงใหญ่นั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปกับความมืด พญาตากสินเองไม่ได้มีความรู้สึกกลัวใดๆกับเหตุการณ์นั้นเลย เพราะผู้มีญาณที่สูงย่อมทำสิ่งนี้ได้ และองค์เจ้าแขกเองก็มีญาณที่จะกระทำเรื่องนี้ได้อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญคือคำพูดขององค์เจ้าแขกที่พูดถึงภาระหน้าที่ของท่าน กับความอยู่รอดของชนชาติสยามทั้งปวง และที่สำคัญ ชาติกำเนิดของท่าน ที่มีแต่ท่านกับพระมารดาเท่านั้นที่รู้ ท่านไม่คิดว่าองค์เจ้าแขกจะรู้เรื่องนี้ด้วย แต่นั่นไม่ได้สำคัญเท่าท่าทีที่องค์เจ้าแขกมีต่อท่าน ช่างเป็นความเมตตาที่อบอุ่นยิ่งนัก ข่าวการตั้งค่ายที่ปากน้ำโยธกาไม่อาจลอดพ้นพวกอังวะไปได้ มังมหานรธาที่บัดนี้มาตั้งค่ายทัพใหญ่ที่บริเวณวัดศรีกุก ทราบข่าวการตั้งค่าย การลำเลียงอาหารจากทางหัวเมืองตะวันออก มาเลี้ยงผู้คนที่กำลังขัดสนภายในพระนคร ก็ร้อนใจ เพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้ แผนการตัดทางลำเลียงให้ภายในพระนครอดอยากนั้นจะไม่สำเร็จ ยังมีเชื้อพระวงศ์บ้านภูหลวงที่เข้มแข็งอย่างนี้อยู่อีกหรือ เราคิดว่าพวกเจ้านายผู้ใหญ่ของกรุงศรีจะอ่อนแอเหมือนดังที่มีข่าวรายงานมาหาเราเสียแล้ว เราคิดว่าพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรผนวดแล้ว จะสิ้นเจ้านายที่มีความสามารถเสียแล้ว แต่กลับกัน กลับมีกรมหมื่นเทพพิพิธขึ้นมาอีก ทั้งเข้มแข็ง ถ้าเราปล่อยไว้นานวัน พวกชาวสยามจะรวมตัวกันขึ้นมามากขึ้นกว่านี้ เป็นหมื่นเป็นแสน ถึงเพลานั้น อังวะถึงจะเข้มแข็งเพียงใด ก็ไม่อาจย่ำยีชาวสยามได้เหมือนคราวที่แล้ว เมฆระโบกับการะโบ พวกเจ้าทั้งสองจงนำทหารจำนวนสามพันไปตีค่ายที่ปากน้ำโยธกา เมื่อตีได้แล้ว จงสืบดูทีว่าที่ตั้งค่ายเมืองปราจีนบุรีนั้นอยู่ตำบลใด จำนวนคนมากน้อยเพียงใด เราจะยกทัพไปตีให้สิ้นซาก ขอรับท่านแม่ทัพ เมฆาราโบกับการาโบรับคำสั่ง แต่ด้วยครั้งที่ศึกวัดโปรดสัตว์นั้น เมฆาราโบถูกทหารเมืองตากตีจนแตกพ่ายไม่เป็นท่า ทั้งๆที่มีกำลังพลมากกว่าถึงสามต่อหนึ่ง ในการบัญชาการกองทัพสามพันคานี้ กาลาโบจึงมีสิทธิ์ขาดในการบัญชาการมากกว่า แม่ทัพหน้าทั้งสองนำพลสามพันออกจากค่ายวัดศรีกุกในอีกสองวันถัดมา ซึ่งเป็นเวลาพอดีกับกองเรือเสบียงอาหารออกจากค่ายเมืองปราจีนบุรี ทหารภายในค่ายปากน้ำโยทกา จึงต้องแบ่งกำลังออกคอยป้องกันทางลำเลียง ทำให้ทหารภายในค่ายลดลง เหลือรักษาค่ายเพียงแค่หนึ่งพันนายเท่านั้น